สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> จ้า มาแต่ทางใดเนาะ ขออนุญาตถ่ายได้บ่คะ ผู้พ่องยาผ้าค่ะ ลำสองรอบมื้อเช้านี้ แล้วก็เพิ่นก็เปิดเพลงแล้วเพิ่นก็มาคุย FC แล้วเพิ่นก็ไปค่ะ เมื่อกี้นี้นะ เพิ่นมีหูจัก
มาช้าโพดบ่
กี้นี่ค่ะ
อันนี้มาแต่อเมริกาเด้นี่
โอ้ มื้อเช้านี่ก็มาแต่อเมริกาคือเดียว
เออ
ให้อันลำสองรอบนะ มื้อเช้าเนี่ยเพิ่นก็มาจากอเมริกา
แล้วสิมาง่ายบ่
ตอนแลงพู้นแล้วค่ะ เฮ็ดแนวเลอเนาะ
เห็นรถออกไปข้างนอก
เออ เออ เออ
แม่นค่ะ อันนั้นล่ะ
โอ้ย เสียใจ
เฮ็ดแนวเลอแล้วเราไปบ้านนี้ บ้านบางเยี่ยมนี่ไม่ได้ไกลกะดอได้ เราไปหาเพิ่น
เด้
จ้า โอ้ มาจากอเมริกาเนาะ มาไกล เพิ่นก็เว้าอยู่ได้ ถ้าได้ FC มาจากไกลๆ ยกครบลุงก็พาไปเด้อ เพิ่นว่า บ่าวซิด บ่าวบ้านนายังอยู่ ยังไม่ได้ไป
บ่าวบ้านนา
แม่น ซิด อันนี้ย่าซิ
ย่าซิ
แม่น
ดูตลอด
ดูตลอด โอ้ จ้า
บ่เห็นลุงพล
ป้าแตนก็ไปพร้อมเดียวเมื่อกี้ ไปเมื่อกี้นี่ค่ะ เพิ่นก็ไปซา แม่นค่ะ นั่นละ อันนั้นละแม่นละเพิ่นนั่นละ <laughs> สวนทางเดียวเนาะ เฮ็ดแนวเลอนี่ไป บ่ไปหาเพิ่นก็ได้ เพิ่นอยู่พุ้น เพิ่นบอกอยู่ว่า ถ้า FC มาอย่าเห็นเพิ่นก็พาไปก็ได้ เพิ่นว่านะ
อ๋อ ไกลบ่
อันมีไกลปานเลอค่ะ บ้านวังเยี่ยม บ้านพ่อเพิ่น
โอ้ อยู่บ้านพ่อเพิ่น
เอา
แม่นค่ะ
โทรไป บ้านวังเยี่ยม ให้เราขึ้นมา มื้อนั้นว่า FC มาแต่อเมริกา ให้เราขึ้นมา คันไปบ่ไกล
ไปหาเอาตะปูเพื่อนเพิ่นได้นี่
เอาไป อันไปอยู่นำกันอยู่พุ้นบ่ค่ะ
ขี่รถนำก้นผมก็ได้ ผมสิไปวังเยี่ยมอยู่นี่ ไปยามเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเฮือนไอ้ให้พ่อให้แม่เพิ่นอยู่
อ่ะ ค่ะ ไปว่าอันนี้ นี่ล่ะ
ตลอดเลย
ครับผม ขอบคุณครับ
อ๋อ ไปอยู่นำกันอยู่พุ้น
เพิ่นคือวัยรุ่น
เพิ่นบ่ได้วัยรุ่น
คือวัยรุ่น
เพิ่น 60 กว่าแล้ว
ยังวัยรุ่นอยู่ ยังวัยรุ่น
วัยรุ่นอยู่ ทูบ
ทำยังไงอะย่า
ถ่ายคลิป ถ่ายรูปบ่ อยากถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูปใครครับ
ถ่ายรูปกับจิตนำ
อ๋อ ครับผม
เห็นแต่ในคลิป ไปเลยบ่
ไป
ลุงกับป้าก็อยู่พุ่นตัว
อยู่พุ้นแหละ แล้วอันไหว้ ผ้าไหว้แล้วก็ไปนำโต
อ๋อ ไปติ
อันนั้น อันเดี๋ยวค่อยถ่ายไกลๆ เอา
เออ ตั้งไว้ว่าเจ้านี่คือแสดงว่าห่างกล้องก็คือ
อยากได้ คลิปเล่าเด้
คลิปเรามาแต่ของไก่เนาะ
เอาคือที่ว่าเพิ่นนั่นน่ะเฮ็ดเตียงให้ตอนนั้นเด้เพิ่นเอาเงินมาให้ว่าที่ไม่รู้ว่ามาจากอเมริกา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะ วันนี้ FC มาจาก ประเทศนอกมากัน สองเที่ยวสามเที่ยวเลยนะคะที่วันนี้เนาะ นี่มาจากสหรัฐอเมริกา เมื่อกี้นี้ก็มาจากแคนาดา FC ตัวยง
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังให้เพิ่นบ่ายก็ฮอดทุกไหวคือเจ้า
นี่นะ มาด้วยความศรัทธา
หรือว่าวันอาทิตย์คนเยอะ ว่าไปถึงแล้ว อยากให้ขอให้ ลาภให้โชคให้ลาภ
อิมินา สกาเรนะ ชยะชยะ ปาริสุนาคราช
นี่นะคะ มาด้วยแรงศรัทธา ไกลขนาดไหนก็ยังมา นี่มาจากอเมริกา ลุงรัฐ จากแดนไกล
เป็นในบ้านกกอกเดี๋ยว
10 ไร่ค่ะ
ยาย